อ่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะคะ สวัสดียามเช้า นะคะพ่อพ่อแม่แม่ ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ อ่าพามาหาสุดหล่อ พาตูลูนะคะแต่เช้าเลย โหดู ดูยกงวงชูงวงใหญ่เลยนะคะ คงจะแปลกหน้า แปลกหน้าแปลกเสียงนะคะ คุณตาเก็บกวาดทำความสะอาดแต่เช้าเลยนะคะ พาตูรู หนุ่มเหนือนะคะก็มาอยู่ ในหมู่บ้านก็เดือนกว่าแล้วนะคะเริ่มจะ คุ้นเคย เริ่มจะคุ้นเคยเริ่มจะ ปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ดีครับอัตลู
อันนี้สวัสดีนะ <laughs> ไหนสวัสดีเป็นด้วยเหรอ ยังไม่เป็นอะไรนะคะ กินเป็นอย่างเดียวตอนนี้กินเก่งด้วยนะคะ พาตูรู กินเก่งมูลก็เยอะนะคะนี่ นี่ ภารกิจตอนเช้าๆนะคะ ของคุณตานะคะ ทำความสะอาด หลักช้างของพาตูรูนะคะ เดือนกว่าๆแล้วนะคะที่มาอยู่บุรีรัมย์ เดือนกว่าแล้วนะคะ โอ้ขาที่ห้าโผล่ตลอดเลย ดูขาที่ห้าของเขานะคะ โผล่ตลอดเลย โอ้ เสร็จแล้วก็กินอย่างเดียวตอนนี้กินไม่เลือกแล้วนะคะ แรกๆนี่ย่าจะ คิดแล้วคิดอีกนะคะตอนนี้กินกินได้ทุกอย่าง อ่าไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็น ผักผลไม้อะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็มี เจ้าใบบุญมาอยู่ด้วยนะคะ เจ้าน้อยใบบุญมาอยู่ด้วย นี่ค่ะ ลูกขาที่ห้านะคะแม่แม่ โผล่ตลอดเลย นี่ขาที่ห้าของเขานะคะ <laughs> อ่ะกินเก่งเริ่มกินไม่เลือกแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะก็ค่อยๆปรับตัวกัน ค่อยๆปรับตัว เริ่มจะคุ้นชินกันทีนี้ก็จะเดิน นะคะ ขาตูรูดูดูดูท่ากินนะคะขาหลังไขว่ห้างด้วยนะคะ ขาหลังเขาไขว่ห้างอย่างดี พอพูดถึงไขว่ห้างเอาขาลงเลย นี่ ขาซ้ายขาขวา ดูดูขาดูขา มีไขว่ห้างด้วยนะคะ กินเก่งมากเลย ภารกิจแต่เช้านะคะทุกวันนี่ฝนจะตก วันนี้แดดออกแต่เช้าเลยนะคะ อ่าวันนี้แดดออกแต่เช้า นี่ตอนนี้ มีหมามาอยู่ใกล้ๆก็ไม่ระแวงนะคะ มีหมาใกล้ๆมาอยู่ก็ไม่ระแวง ผาตูรู เจ้าผาตูรูนะคะ นมเหนือ ตัวโคตรใหญ่เลยนะคะ โคตรหนา ดูท่ากินซะก่อน คุณตาคุณยายช่วยกันนะคะ ทำความสะอาดหลักใบบุญ มีใบบุญมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะจะได้ไม่เหงา อ่าเจ้าใบบุญมาอยู่เป็นเพื่อนไม่เหงานะคะ อ๋อใบบุญไม่ยอมให้อีกเออ จะเอาขวดไปเล่น นี่ก็กินอย่างเดียวเลย กินเก่งมากนะคะ แม่แม่ดูมูลนะ กินเยอะมูลเยอะนะคะ อ่าวันนี้ก็ได้พามาหาเจ้า พาตูลูนะคะ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่นะคะแห่ง เมืองบุรีรัมย์นะคะ กินคำใหญ่ๆคำโตๆแม่แม่ดูอ้วนมากนะคะอ้วนจนตันแล้วนะคะ ช้างหรือการ์ตูนเนี่ยนะคะ โอ้โห อ่ะ หันไปทางน้องใบบุญ เริ่มกินหมดแล้ว เริ่มจะสงสัยอยากกินอะไรอีก นะอยากกินอะไรอีกหรือเปล่า อ่าเจ้าผาตูรูนะคะ ก็ค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆค่อยๆฝึกกันไป วันนี้ก็ พามาชม พัฒนาการนะคะของเจ้าพาตูรูนะคะ ซึ่ง ก็มาอยู่นี่ก็เดือนกว่าแล้วนะคะ เริ่มจะปรับตัว พัฒนาการนะคะเริ่มกินอาหารได้ปกติแล้วนะคะ เริ่มกินเริ่มอะไรได้ปกติกินได้เหมือน อ่า ช้างบ้าน ของเราแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจ นะคะกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะวันนี้ อ่า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ วิถีคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน สวัสดีค่ะ